เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MonEl Gamer อีกครั้งนะครับผมก็ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่นตัวของ Agudo นะครับผมในตำแหน่ง Assassin เนาะเป็นหนึ่งตัวละครนะครับผมในบรรดา สิบ ฮีโร่ที่ buff มาเยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับผมพร้อมกับ skin epic skin นี้เลยนะครับเป็นหนึ่ง skin ที่ผมชอบมากๆ และก็น่ารักสุดๆนะครับสำหรับใครที่ชอบสายแบบคิคุอาโนเนะไม่ควรพลาดโดยประการทั้งปวงนะครับผม ตัวของตัว Agudo เนี่ยมันจะเล่นได้ดีใน patch ปัจจุบันล่าสุดนี้หรือเปล่านะครับหลังจากที่ buff มาพร้อมกับเซต item แบบตีเร็วป่านะครับผมเซตนี้เลยนะครับผมก็ไปออกเล่นกันได้ดูนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการเล่นนะตัวมันจะเล่นได้ดีจริงหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะก่อนนี้เนี่ยเรารอฝั่งตรงข้าม draft ฮีโร่ก่อนว่าเราจะเจอตัวอะไรฟูชิเหรอ
ใครที่กำลังมองหา skin สวยๆ ฮีโร่แบบครบๆนะครับ ที่เพจแอดมินต้น ที พี เซเว่น การันตีผู้ติดตามจริงมากกว่า สองแสน คน อย่าลืมแอดมินต้น ที พี เซเว่น
ใครที่สนใจผมขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมวางใจที่สุดในตอนนี้การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า สามแสน คน สะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง MonEl นำไปใช้ส่วนลดเพิ่มได้อีกเปย์คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้นอย่าลืมใช้โค้ด MonEl กันเยอะๆนะครับผมพ่อมดจะได้สปอนผมต่อยาวๆโอเคนะครับตอนนี้นี่เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกเลยว่าตัวละครหรือว่าโมเดล skin นี้เนี่ยมันน่ารักมากๆนะครับใครที่เล่นเป็นครั้งแรกนะผมแนะนำให้อัพ skill หนึ่งนะครับผมและตัวละครตัวนี้มีเพลงประจำตัวของมันด้วยนะลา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  <coughs> ช่างมันเถอะมันมันไม่ใช่เสียงของผมนะครับซึ่งตัวของ Agudo นะครับถ้าหากว่าเราใช้ตัวของ Punish นะครับ Recovery เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น skill พิเศษของตัว Agudo นะครับเพียงแค่เรากดหนึ่งครั้งระยะประชิดของ monster นะครับผมมันจะทำการไล่มนต์แล้วก็ ดูดหายไปเลยนะครับผมเป็นไงเป็นการฟาร์มแบบเร็วมากๆนะครับซึ่งมัน cooldown ค่อนข้างที่จะนานเนาะ หากว่าเราไม่ได้เล่นเป็นตำแหน่งตัวของป่านะครับมันก็จะกลายเป็น Recovery ทั่วไปนะครับผมซึ่งความสามารถนี้จะอยู่เฉพาะ เราเอาตัวของ Punish มาเท่านั้นนะหรือว่า Smite นะครับผมมันจะฟาร์มเร็วมากๆยิ่งเราเก็บตัวของไอตัว Seed Mine นะครับผมหรือว่า passive ของมันนะครับมันก็จะยิ่งลดความเร็วเอ้ยลด cooldown ของ skill สองลงนะครับผมพร้อมกับเพิ่ม speed ให้เรานะครับแบบสะสมด้วยนะแถมยังได้ฟื้นฟู เอช พี ด้วยนะครับซึ่งตัวของ Agudo นะถ้าเราตีระยะประชิดนะครับมันจะใช้ตัวของสัตว์เลี้ยงของมันนะครับโจมตีนะแต่หากว่าเราโจมตีระยะไกลนะครับร่างมนุษย์ที่อยู่บนหลังตัวของ Agudo เนี่ยมันจะทำการโจมตีนะครับผมแต่ว่าส่วนตัวผมแนะนำนะว่าให้ใช้ร่างแบบประชิดตีนะครับผม เพราะว่าเวลามันตีเร็วเนี่ยมันจะยิ่งตีแรงขึ้นนะครับผมส่วนระยะไกลเนี่ยมันก็จะตีช้าลงเนาะมันก็ damage เท่าเดิมนะครับแต่ว่ามันจะตีช้ากว่าร่างโจมตีปกตินะสำหรับใครที่โจมตีนะครับเราสามารถเลือกเล่นได้ตามใจชอบเลยไม่ว่าจะเป็นระยะประชิดนะครับผมระยะไกล แต่ถ้าหากว่าล้วงเนี่ยแนะนำให้เป็นระยะประชิดนะครับ ถ้าหากว่าศัตรูหนีแบบตัวของซูมาอี้ตอนนี้เนี่ยเราก็โจมตีแบบระยะไกลต่อไปก่อนนะครับ และพยายามชิดศัตรูให้ได้นะ ถ้าหากว่าเราไม่ได้เสียเลือดเยอะกันเจอเอ้ยจนเกินไปนะครับผมบางทีลิ้นผมก็พันนะ แต่ช่างมันเถอะ ผมไม่ได้แคร์ เอ้ยขออภัยนะครับผม ผมต้องแคร์ทุกคนนะ ถ้าหากว่าคุณไม่ชอบในจุดไหนเนี่ยสามารถบอกผมได้นะครับผม ผมจะได้ ไม่ทำนะครับผมเป็นไง ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ดูตัวของ Agudo ไปก่อนนะ คือมันน่ารักมากๆนะครับ ตัวของมันนี่จะดุงดิ้งดุงดิ้งดุงดิ้งอะดูตัวละครมันดิ โอ้โหสำหรับการ combo ตัว Agudo นะครับ บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่ามันเล่นง่ายนะ มันจะมี combo รับอยู่นะครับ โดยการใช้ ultimate ได้ สอง รอบ จริงๆก็รอบเดียวนั่นแหละ แต่ว่าเป็นการดึงตัวของ Agudo กลับมาแล้วก็ใช้ ultimate ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับผม ซึ่งผมจะทำให้ดูเป็นบางช็อตนะ เพราะมันทำบ่อยๆไม่ได้นะครับผม เงื่อนไขง่ายๆเลย ถ้าหากว่าเรานะครับผมมี skill ครบทั้งสาม skill ใช่ไหม แล้วเวลาเรากลิ้งตัวของ skill สองนะครับ ถ้าโดนฮีโร่นะครับที่เป็นศัตรูฝั่งตรงข้ามนะ มันจะทำการกระดอนใช่ไหม แล้วตัวของเราเนี่ยกับตัวของ Agudo เนี่ยมันจะแยกออกจากกันนะครับผม ระหว่างนี้เนี่ยเราสามารถกด ultimate นะครับผมดึง Agudo กลับมาแล้วก็ปล่อยไปอีกหนึ่งรอบได้นะครับ จะเป็นว่าตัวของ Agudo เนี่ยจะปล่อยสัตว์เลี้ยงออกไปได้ทั้งหมด สอง ครั้งนะครับผม เงื่อนไขก็เพียงเราต้องกลิ้งให้โดนศัตรูเท่านั้นนะครับผม ซึ่ง late game เนี่ยผมแนะนำว่าอย่าทำดีกว่านะ เพราะว่ามันจะออกไม่ได้นะครับผม แต่เราสามารถทำได้นะ ถ้าหากว่าใน fight นั้นนะทีมเราเยอะกว่าหรือว่าเป็นการรุมนั่นเองนะครับผมสำหรับสาย assassin ก็รู้กันอยู่นะว่ามัน บางนะมันบาง โอเค เกริ่นกันพอแค่นี้นะครับผมเล่นกันต่อ เดี๋ยวจะผมจะมั่วซั่วไปหนักกว่านี้นะ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าสาย assassin เนี่ยต้องกดเลนใดเลนหนึ่งนะครับ และเกมนี้เนี่ยผมจะเลือกกดตัวของฟูชินะครับ เพื่อไม่ให้มันกดตัวของอ่า ลีซินผมเกินไปนะ เห็นไหมแม้ว่าจะ สองหนึ่ง มันก็ยังเก็บตัวลีซินไปกินได้นะครับเพราะว่ามันล็อกในป้อมยังไงล่ะ แต่อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ หรือว่าใครที่ไม่รู้เลยผมก็จะบอกให้นะ ในกรณีที่คุณดันเลน offlane นะครับผมแล้วฝั่งตรงข้ามไม่คิดจะกลับมากันเนี่ย ให้ดันต่อไปนะครับ เพราะว่าเราสามารถกดตัวของฟูชินอกระยะได้นะครับผมด้วยการกดตัวของ ultimate ไปนะครับแบบนี้เลยเห็นไหมแล้วก็กดโอ้โหกด skill หนึ่ง auto ไปทางนู้นเฉย แต่ช่างมันเป็นการผิดพลาดเล็กน้อยนะครับเห็นไหมเราสามารถกด skill สองชิ่งไปชิ่งมาได้นะครับในกรณีที่อยู่ในร่างของมนุษย์นะและอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าหากว่าฝั่งศัตรูเนี่ยไม่คิดจะกลับมากันนะครับผมก็ดันต่อไปในกรณีนี้ฝั่งตรงข้ามเลิกบวกกันแล้วได้เวลาถอยนะจ๊ะสำหรับใครนะครับผมที่ดูคลิปนี้นะบอกเลยว่ามันมี trick เล็กๆน้อยๆนะครับผมและอย่างที่ทุกคนรู้หรือยังไม่รู้นะครับผมถ้าหากว่าคุณดูโดยการกดข้ามมานะ ผมจะบอกคุณอีกรอบหนึ่งนะครับว่าถ้าหากตัวของ Agudo เนี่ยเอาตัวของผลิตมานะครับ Recovery ของตัวมันเนี่ยจะหายไปและเปลี่ยนเป็น skill พิเศษนะครับผมเมื่อตัวของ Agudo กดใช้งานระยะประชิดกับ monster เนี่ยมันจะทำการร่ายเวทมนต์นะครับเมื่อหมดหลอดเมื่อไหร่ monster จะตายแบบทันทีนะครับผมไม่จำเป็นว่าเราต้องตีนะซึ่งมันใช้ได้แค่ตัวของ creep ป่าเท่านั้นนะครับผมไม่สามารถใช้กับ object ได้นะ แต่บางทีผมก็เหมือนว่ามันใช้ได้นะแต่ว่ามันจะเหมือนครึ่งหลอดแต่ว่าเงื่อนไขมันผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ส่วนใหญ่ใช้กับ creep เล็กได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าแนะนำให้ใช้ตัวของ buff แดงกับ buff ฟ้านะอย่าไปใช้กับ buff เล็กนะครับแต่ว่า late game เนี่ยมันแทบไม่ต้องใช้แล้วเราตีนิดเดียวมันก็ตุยแล้วนะครับผมคือเห็นตัวละครมันหรือว่า skin มันน่ารักแบบนี้เนี่ยอย่าไปหลงคิดว่ามันตีเบาละไอ้หนุ่มมันตีแบบละลายนะครับผมและเซตที่เราเอามานี่คือตีไว้ที่ดีคอรับตัวหลังผมโดนไงแล้วซานบินผมว่าไงไม่รอดครับผมแล้วผมว่าไงจะเข้าไปช่วยของ mage ไหมแล้วฝั่งมันมีตั้ง สามสี่ ตัวแล้วซื้อเอาสักหน่อยสักตัวนึงเออมาตีไปก่อนครับผมเราสามารถตีนอกระยะแล้วเก็บไปก่อนในหนึ่งตัวนะฮะ โอ้โหแองเจล่าผมไม่รอดหรือไม่ใช่ดินะมันตัวของ จุนหลุงไม่ใช่อาแล้วผมกิ้งเข้าไปทำไมอ่ะเฮ้ย นี่ไงมัวแต่พูดแต่ละกิ้งเข้าไปทำไมอ่ะ แล้วเรียบร้อยแล้ว mage ผมโดนเป็นตัวที่สอง <laughs> จบครับผม คือกรณีที่ผมพูดเยอะเนี่ยมันก็อาจจะ เล่นเพี้ยนเพี้ยนหน่อยนะแต่ไม่เป็นปัญหานะครับในเกมนี้ยังไงตัวของ Agudo ก็คือแบก แบกแบกแล้วก็แบกนะครับโอ้มันจะแล้วผมรอดเฉย แล้วผมไม่ลง เกือบไปละแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องกลับนะครับผมเนื่องจากว่า passive ของมันเนี่ย ยิ่งเราเก็บนะครับผมมันก็จะฟื้นฟู เอช พี ให้เนาะ ก็ถ้าหากว่าเราใช้ skill หนึ่งนะครับผม passive เนี่ยมันจะดูดเข้าหาตัวอัตโนมัตินะครับผมไม่จำเป็นต้องเดินไปเก็บแต่ว่าการโจมตีปกติโดยที่ไม่มี skill หนึ่งนะครับผมมันต้องไปเก็บเท่านั้นนะ นี่กลางเกมจนถึง late game เราก็ยังใช้ตัวของ skill พิเศษนะครับที่มาทดแทนของ Recovery ได้นะครับผมแต่ว่าเราก็จะเสีย Recovery ไปเนาะหรือว่าไอ้ฟื้นฟูเล็กนะครับผม มีดีก็ต้องมีเสียนะจ๊ะ ไปกันต่อครับผมในคลิปนี้ผมอาจจะพูดยาวหน่อยนะบางทีก็มีสาระบางทีก็ไม่มีสาระแต่หลักๆเนี่ยคุณจะได้ดูการเดินเกมแบบ แบบอะไรดีอะแบบ MonEl แล้วกันผมคิดไม่ออกนะครับผมก็แบบ MonEl แล้วกันนะ ใครที่ดูนะครับผมก็หากว่าสนใจก็อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะ ไม่มากก็น้อยนะครับผมให้ความให้ผมในทำคลิปต่อๆไปและเป็นไงผมโดนจับนะครับผม ฝั่งมันมีทั้งฟูชีแล้วก็โลมตัวล็อกแต่ช่างมันนะฮะ ผมเสียไปสองคิวแล้ว ถ้าผมมีครั้งที่สามนะ อย่าให้มันมีครั้งที่สี่ <laughs> ช่างมันทุกคนในตัวไอ้ฟูชิเลนบนมาเมื่อกี้ผมโดนมันจับนะครับเดี๋ยวผมจะโซโล่ให้ดูนะและอย่างที่ผมบอกนะครับว่าตัวมันจะเก่งมากๆถ้าหากว่าเราโจมตีในระยะประชิดแบบนี้นะครับผมนี่เป็นไงดู เรียบร้อยแล้วผมโดนเติมไงแล้วมาโคมันมาทำไมเนี่ยมันเป็นการหนึ่งหนึ่งของลูกผู้ชาย โอ้ my god ไปกันต่อครับผมระหว่างนี้เนี่ยทีมผมเนี่ยเหลือเพียงแค่สี่ตัวนะแล้วก็บวกกันอยู่ตรงนู้นสามตัวนะครับระหว่างนี้ตำแหน่งป่าอย่างเราก็อย่าลืมแวะเอาตัวของ Object นะครับผมรู้สึกว่าเกมเนี่ยเหมือนเหมือนจะโดนดันป้อมกลับนะ ผมเนี่ยที่ดันเลนล่างไปถึงป้อมในสุดนะครับแต่ว่ายังไม่สามารถเปิดบาแลกได้นะผมต้องเอา Object ก่อนนะครับกรณีที่ทีมผมแพ้ไฟนะ ultimate นะครับใช้ได้ก็ใช้ไปเหอะมันตีเร็วมาก และยิ่งระยะประชิดนะครับบอกเลยว่า Agudo ตีแรงมากๆนะครับผมยิ่งมันตีเร็วขึ้นเท่าไหร่นะครับมันก็จะยิ่งตีแรงเนาะอย่างที่ผมบอกนะครับว่า passive ของมันเนี่ยเป็นรูปแบบความเร็วโจมตีแบบสะสมนะครับผมมันจะตีเร็วขึ้นนะครับมันจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นเพราะมันเป็นรูปแบบการสะสมนะทุกคนและยิ่ง skill หนึ่งเนี่ยเป็นการเสกมอนออกมาช่วยตีนะครับแรงๆเลยนะช่วง late game เนี่ยเราเหมือนตัวตัวมันคล้ายๆกับไมเลดี้เราสามารถเสก creep ออกมาแทงป้อมแล้วก็ตีได้นะครับผมฝั่งตรงข้ามเนี่ยเสียไปสี่แล้วนะเหลือเพียงแค่ roam ตัวเดียวนะครับผมแล้วเหมือนจะมีตัวมากันปะน่าจะไอ roam นี่แหละแต่ว่าเราไม่แคร์ ultimate รีพอดีกดดักหน้าไปก่อนนะครับแล้วก็กิ้งหลบแล้วตีป้อมไปไงเรียบร้อยแล้วเกมนี้ก็จบนะครับอย่างที่ทุกคนรู้ว่าเกมนี้ผมเนี่ย M แน่นอน M เอ็ม วี พี ก็คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมถ้าหากว่าทุกคนรู้เนี่ยหรือว่าชอบใจยังไงก็ตามนะครับผมชอบน้อยชอบมากก็กดไลค์เถอะมันกดฟรีนะแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมด้วยแล้วกดติดตามแล้วผมไม่ได้ เอ็ม วี พี เฉยเลยอ่ะทุกคนดูจากคะแนนดิโอ้โหเศร้าใจแต่ช่างมันรู้ว่าแค่แบกก็พอนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย